สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะแวะไปเติมน้ำมันกันนะครับ ในวันที่น้ำมันราคาขึ้นมากๆนะครับ พอดีว่ารถผม มันเตือนแล้วนะครับ เกเตือนสีขาวแล้วนะ เดี๋ยวจะลองไปเติมสักห้าร้อยนะครับ ว่ามันจะได้ พอครึ่งถังไหม ปกติแต่ก่อนนี่ เติมพันหนึ่งก็คือเต็มถังนะครับ รถผม Suzuki Swift นะ พอคันเล็กๆนะครับ ไม่ไม่กินน้ำมันนะครับ แต่ช่วงราคาแบบไม่แพงก็เต็มเต็มที่ก็พันหนึ่งพันร้อยประมาณนี้ครับ เต็มถังแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเติม ห้าร้อยว่าจะได้ถึงครึ่งถังไหมนะครับ ครับไปกันเลยครับ ก่อนรับชมช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ถ่ายน้ำมันจะเป็นวิ่ง ห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้ก่อน
โอ๊ยไม่ทันแล้ว
จุด สิบสองลิตรสิบสองลิตรพอดีครับ โอ้โห ไม่ถึงครึ่งถังเลย
ห้าร้อย
ห้าร้อยยังไม่ถึงครึ่งถัง สุดๆลิตรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดิ ลิตรเท่าไหร่
สี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบสาม
สี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบสามตังค์
ขอบคุณค่ะ
โอ้ พระเจ้า ในวันที่น้ำมันแพงนะครับ โอ้โห เติมไปห้าร้อย ได้มาไม่ถึงครึ่งถังนะครับ ก็ เกมันเตือนนะครับ เตือนเป็นสีขาวนะ แต่ยังไม่ถึงตัว E นะ ก็เติมไปห้าร้อย แก๊สเก้าสิบห้านะครับ สี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบสามสตางค์ โอ้โห สงสัยต้องไปซื้อรถไฟฟ้าละมั้ง <laughs> เหนื่อยใจครับ ทุกคนเป็นกันไหมครับ อ่า ไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ